นักรบดำตอนที่8มัจจุราชตัวน้อยจากดอยสูง จบจากเรื่องเล่าที่เขาค้อ ผมจะพาท่านผู้ฟังเดินทางกลับไปที่ชุดปฏิบัติการอินทรีเหินอีกครั้ง เพราะว่า ภารกิจการเดินทางออกลาดตระเวนซุ่มโจมตีของพวกเราในวันนั้นยังไม่ถึงที่หมายพี่แดงพาพวกเราเดินบุกป่าย่ำไปตามเชิงเขา มุ่งหน้าไปทางด้านทิศใต้ของฐานปฏิบัติการบ้านด่านสิงขร จุดหมายปลายทางของพวกเราคือหุบเขาโป่งช้างแดงที่ไกลโพ้น การเดินทางไปในครั้งนั้นภารกิจหลักของพวกเราที่ต้องปฏิบัติคือซุ่มโจมตีข้าศึกตามคำสั่งของผู้บังคับหน่วย พวกเราเดินบุกป่าไต่ไปตามเชิงเขาที่ลาดชันและดงไม้ที่หนาทึบได้สักพักจึงพบกับเส้นทางเล็กๆที่ชาวบ้านใช้ในการเดินขึ้นไปหาของป่าและล่าสัตว์ ในระหว่างที่เท้าทั้งสองข้างย่ำลงไปบนดินปนหินที่ขรุขระของภูเขานั้น ผมได้สังเกตพบว่า สองฝากฝั่งของเส้นทางยังมีต้นไม้น้อยใหญ่ให้เห็นอย่างประปราย สภาพภูมิประเทศในแถบนั้น ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ไม่น้อย พี่แดงพาพวกเราย่ำเท้าเดินไปได้สักพักพี่แดงก็สั่งให้นครบ้านสูงเนินเปลี่ยนเส้นทางการเดิน นครโว้ย หลีกเลี่ยงจากเส้นทางที่ชาวบ้านชอบใช้นะน้อง มีอะไรเหรอครับพี่ นครบ้านสูงเนินมีอาการชะงักเล็กน้อยหันหน้ากลับมามองและถามออกมาด้วยความสงสัย ถ้าพวกเรายังขืนใช้เส้นทางนี้อยู่อาจจะโดนซุ่มโจมตีระหว่างทางก็เป็นได้ พี่ว่าอย่าเสี่ยงดีกว่า ผมนึกชมในความรอบคอบของพี่แดงฐานพรานรุ่นพี่เพราะพี่แดงมีเหตุผลหลายประการที่สั่งให้นครบ้านสูงเนิน หลีกเลี่ยงจากเส้นทางที่ชาวบ้านใช้ ที่สำคัญ หัวหน้าชุดของผมได้คำนึงถึงความปลอดภัยของลูกทีมเป็นหลัก นครบ้านสูงเนิน และสง่าบ้านลาด เปลี่ยนเส้นทางตามคำสั่งในทันที ทั้งสองเดินตายจากค่ายปักธงชัยมันพาพวกเราฉีกตัวออกไปทางด้านซ้ายของเส้นทางซึ่งเป็นป่าทึบแล้วเดินขนานไปกับเส้นทางเดิมโดยมีพวกเราเดินตามหลัง อุปสรรคของพลลาดตระเวนหน้าก็คือพวกเครือไม้และเถาวัลย์ต่างๆ ที่ทำให้ชุดลาดตระเวนมีปัญหาและเดินทางได้ช้าลงแต่เพื่อความปลอดภัยของทีมนักฆ่าชุดดำจากปักธงชัยมันจึงมีความจำเป็นที่ต้องปฏิบัติ ในระหว่างการย่ำเท้าเดินทางนั้นผมมองเห็นนครบ้านสูงเนินกระชากมีดพานเล่มเขื่องออกจากซองหนังข้างโคนขาขวา มาตัดเถาวัลย์เครือไม้กิ่งไม้ที่เป็นอุปสรรคในการเดินทางออก บัดนี้เหงื่อของมันได้ไหลออกมาจนเสื้อผ้าเครื่องแบบสีดำที่มันสวมใส่เปียกชุ่มไปด้วยหยาดเหงื่อ สง่าบ้านลาดก็เช่นเดียวกัน การปฏิบัติงานในวันนี้ผมรู้สึกว่าเพื่อนรักทั้งสองนั้นมีอาการเหนื่อยล้าเป็นอย่างมาก มากกว่าพลลาดตระเวนจากส่วนหลังที่สำคัญ พลลาดตระเวนหน้ามีปัจจัยเสี่ยงอันตรายหลายด้านเช่นถ้าพวกข้าศึกมันรู้ทันและฝังกับระเบิดดักหน้าไว้แน่นอน1,000,000%พลลาดตระเวนหน้าต้องเละ อย่างน้อยก็ขาขาดแขนขาด หรือ วิญญาณลอยละล่องออกจากร่าง ก่อนกำลังพลที่ลาดตระเวนตามส่วนหลัง ที่สำคัญ หากมีการยิงประทะกันเกิดขึ้นจากทางด้านหน้าแน่นอนครับ พลลาดตระเวนหน้ามีสิทธิ์รับประทานลูกปืนแทนข้าวก่อนใคร การซุ่มโจมตีพวกข้าศึกมักจะโจมตีตอนหน้าและตอนท้ายของขบวนก่อน ในชุดลาดตระเวนผู้ที่ถูกหมายหัวเป็นอันดับแรก คือใคร คนแรกที่มีสิทธิ์ตายก่อนเพื่อนคือพล RPG คนที่สองรองลงมาคือ พลยิงลูกระเบิด M79 เหตุและผลที่พวกข้าศึกเลือกยิงปลิดชีพพลอาวุธหนักก่อนก็เพราะว่าเพื่อบรรเทาความสูญเสียที่จะตามมาในภายหลังของพวกมันเพราะว่าอาวุธทั้งสองชนิดนี้มีอานุภาพร้ายแรงมากจนสามารถทำลายล้างพวกข้าศึกให้ย่อยยับได้ภายในพริบตา คนต่อไปที่มีสิทธิ์ตายก่อนที่เมียจะคลอดลูกคือ พลวิทยุสื่อสาร เหตุและผลที่มันเลือกสังหารพลวิทยุสื่อสารเป็นลำดับต่อมาเพราะว่า ข้าศึกต้องการตัดขาดการติดต่อสื่อสารหรือว่าเรียกกำลังพลมาเสริมและสนับสนุน ถ้าตราบใดที่พลวิทยุสื่อสารยังมีชีวิตอยู่พวกผู้ก่อการร้ายมันมีความไม่สบายใจเจ้าคนที่เป็นพลวิทยุสื่อสารจึงต้องตาย และอีกบุคคลหนึ่งที่ต้องเสียชีวิตก่อนลูกจะเรียนจบคือผู้นำหน่วยในการออกลาดตระเวน ข้าศึกมันจะสังเกตว่าผู้ใดคือหัวหน้าหรือผู้นำหน่วยเมื่อมันรู้ข้าศึกมันตัดสินใจยิงทันทีเหตุและผลของข้าศึกคือเพื่อตัดอำนาจการสั่งการและทำลายขวัญของกำลังพล เมื่อขาดผู้นำข้าศึกคิดว่ากำลังพลทหารพรานจะเสียขวัญและหมดกำลังใจในการต่อสู้ในที่สุดพวกเราทหารพรานก็จะพ่ายแพ้ ผมมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งในเรื่องการแต่งกายของผู้นำหน่วย โดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือหรือทหารอากาศการแต่งกายในสนามรบมักมีจุดบกพร่องให้พวกผู้ก่อการร้ายรู้ได้ว่าผู้ใดคือหัวหน้าผู้ใดคือลูกน้องจุดสังเกตที่ผมได้กล่าวไว้ในเบื้องต้นก็คือเสื้อผ้าเครื่องแบบ ที่นายทหารเหล่านั้นสวมใส่มักมีเครื่องหมายบอกชั้นยศติดอยู่ ทั้งดาวทั้งเดือนทั้งแง่งก้างปลาต่างๆที่ติดอยู่บนบ่าหรือคอเสื้อนั่นแหละ ที่เป็นสิ่งบ่งบอกว่าใครผู้ใดเป็นหัวหน้าทีม จุดนี้เองที่นายทหารบางท่านยังมองข้ามความปลอดภัยของตนเอง บางท่านสงสัยว่าเครื่องหมายบอกชั้นยศมันเกี่ยวอะไรกับความปลอดภัยของตนเอง ให้ท่านผู้ฟังสังเกตดูทหารตำรวจที่บาดเจ็บล้มตาย ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับว่านายทหารที่มีชั้นยศกับพลทหาร และนายตำรวจที่มีชั้นยศกับพลตำรวจใครผู้ใดเสียชีวิตมากกว่ากัน ท่านผู้ฟังลองหันกลับมาดูการแต่งกายของทหารพรานบ้าง นายทหารผู้มีหน้าที่ควบคุมกำลังพลตั้งแต่ท่านผู้บัญชาการค่ายรองท่านผู้บัญชาการค่าย หัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจผู้บังคับกองร้อยรองผู้บังคับกองร้อยนายสิบฝ่ายต่างๆที่ค่ายปักธงชัย จะสวมใส่เสื้อผ้าเครื่องแบบสีดำเหมือนกันหมด มีเพียงเครื่องหมายบอกต้นสังกัดเป็นรูปทหารพรานยืนถือปืนอยู่บนภูเขาในวงกลมติดอยู่ที่ไหล่ด้านขวาไหล่ด้านซ้ายเป็นอาร์มตัวหนังสือสีเหลืองมีข้อความว่ากูผู้ชนะติดอยู่ ส่วนที่บริเวณหน้าอกเหนือกระเป๋าเสื้อด้านซ้ายมือมีอาร์มเครื่องหมายรูปมีดเสียบกะโหลกติดอยู่อาร์มเครื่องหมายมีดพรานที่เสียบลงไปบนกะโหลกมนุษย์มีความหมายว่าฆ่าล่าสังหารเมื่อมีการล่าแล้วต้องสังหารทุกครั้งไม่ต้องเอาไว้ให้เป็นภาระ ไม่ต้องนำไปหาหมอเพื่อเยียวยาหรือรักษาทุกครั้งที่ทหารพรานเหนี่ยวไกปืนฆ่าศึกต้องตายสถานเดียวในสนามรบไม่มีพี่ไม่มีน้อง ไม่มีคำว่าเมตตาไม่มีคำว่าสงสารถ้าเราไม่ฆ่าหรือสังหารเขาเขานั่นแหละจะเป็นที่ฝ่ายสังหารเราจากข้อเขียนบทนี้ ท่านผู้ฟังจะเห็นได้ว่า นายทหารที่มาช่วยราชการที่ค่ายปักธงชัยแต่งตัวและแต่งกายเหมือนกับทหารพรานทุกประการยอดสูญเสียชีวิตของผู้นำหน่วยทหารพรานค่ายปักธงชัยในอดีตจึงมีน้อยเมื่อเทียบกับปัจจุบันแล้ว กลับมาติดตามเรื่องราวการลาดตระเวนซุ่มโจมตีของพวกเราชุดจู่โจมที่ 4 ชุดอินทรีเหินต่อดีกว่านะครับ พวกเราทหารพรานจากเมืองแม่ยะโมพากันย่ำเท้าบนหลังเขาและไต่ลงหุบที่เต็มไปด้วยอุปสรรคจนดวงตะวันเริ่มบ่ายคล้อยจึงได้มาถึงบริเวณที่คาดว่าจะมีพวกผู้ก่อการร้ายเคลื่อนไหวอยู่ ป๊อกป๊อกป๊อก เช่นเคยครับมีเสียงเคาะพานท้ายอาวุธปืนดังขึ้นมาท่ามกลางความเงียบของป่าเขา3 ครั้ง หยุดก่อนพวกเรา พี่แดงพูดออกมาเบาๆพร้อมกับนั่งลงคุกเข่าอยู่ในท่าเตรียมพร้อม จากนั้นก็ยกมือขึ้นโบกเป็นสัญญาณให้พวกเราหยุด พวกเราหยุดการเคลื่อนไหวตามคำสั่งของพี่แดงในทันที มีเพียงนครบ้านสูงเนินกับสง่าบ้านลาดสองคนเท่านั้นที่ถลำไปข้างหน้าเพียงเล็กน้อย แล้วมันทั้งสองก็หยุดแล้วนั่งลงในท่าคุกเข่าเช่นกัน ปืนจ้องออกไปทางด้านหน้า สายตาทั้งสองข้างของมันมองสำรวจพื้นที่รอบกาย เมื่อเห็นว่าณบริเวณป่าแห่งนั้นไม่มีอันตรายแน่แล้ว จึงวางปืนและนั่งลงอยู่ในท่าตามสบาย สองเดนตายมีอาการอ่อนล้าพอสมควร เพราะการเดินทางออกลาดตระเวนในครั้งนี้ต้องบุกป่าฝ่าดง และปีนป่ายหน้าผาที่สูงชัน จึงทำให้เหล่าเดนตายสูญเสียพลังงานไปมาก และเกิดอาการหิวกระหาย นครบ้านสูงเนินดึงกระติกน้ำออกจากซองหนังด้าน ข้างซอกเอว ยกขึ้นดื่มกินดังเอื้อก เอื้อก เอื้อก น้ำที่นครดื่มกินแม้ว่ารสชาติมันจะไม่กลมกล่อมเหมือนน้ำสุราของผู้ดีเมืองบางกอกก็ตาม แต่ก็ทำให้นครบ้านสูงเนิน สดชื่นอย่างเห็นได้ชัด นคร มึงรอกูอยู่ตรงนี้ด้วย สง่าบ้านลาดบอกกับนคร ส่วนตัวของมันลุกขึ้นก้าวเดินย้อนกลับไปรวมกลุ่มกับทีมสังหารจากค่ายปักธงชัย เพื่อรับคำสั่งจากหัวหน้าทีม พวกเราขยับเข้ามาใกล้ๆ จะได้ฟังคำสั่งชัดๆและเข้าใจ หัวหน้าทีมสังหารบอกพวกเรา ด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาพอที่พวกเราจะได้ยิน ผมและเพื่อนร่วมทีมขยับกายเป็นรูปวงกลมเพื่อฟังคำสั่งและแผนการซุ่มโจมตีในครั้งนี้ เราจะซุ่มโจมตีพวกข้าศึกบริเวณนี้ เพราะภูมิประเทศเหมาะแก่การซุ่มโจมตีเป็นยิ่งนัก พี่แดงพูดออกมา และชี้มือไปรอบๆแนวป่า จริงอย่างที่หัวหน้าทีมสังหารเดนตายจากค่ายปักธงชัยบอก เพราะบริเวณนี้เป็นเนินเขาสูง มีเนินเขาลูกเล็กลูกน้อย 2-3 ลูก ระหว่างตรงกลางของเนินเขาลูกเล็กทั้งสองนั้น มีเส้นทางตัดผ่าน แม้ว่ามันจะถูกปกคลุมไปด้วยกิ่งไม้และต้นหญ้าจนมองแทบไม่ออกว่าเป็นเส้นทาง ที่มีมนุษย์เคยใช้มาก่อน แต่มันมีสิ่งบอกเหตุหลายอย่างว่ามีผู้คนมนุษย์ ได้ใช้เส้นทางนี้ในการสัญจรไปมาเป็นประจำ เมื่อพวกเราใช้สายตาสำรวจเสร็จเรียบร้อย พี่แดงจึงสั่งการต่อ นนท์ ครับ สง่าครับผม นคร ครับ เอ็งทั้งสามให้ซุ่มอยู่ทางด้านปีกซ้าย พี่แดงกำหนดจุดซุ่มให้เราทั้งสามเสร็จสับ ครับพี่เราทั้งสามจะอยู่ทางด้านปีกซ้าย ผมย้ำคำสั่งของฐานพรานรุ่นพี่ แล้วพี่แดงก็สั่งการต่อ ไอ้พงษ์ วัฒนาและพี่ จะอยู่ที่จุดกึ่งกลางเพื่ออำนวยการในการสั่งการ พี่แดงพูดออกมาด้วยใบหน้าที่เหี้ยมเกรียมส่วนพวกเราที่เหลือทั้งหมดให้อยู่ด้านปีกขวาบริเวณนั้น พี่แดงหัวหน้าชุดพูดพร้อมกับชี้นิ้วมือไปทางด้านปีกขวาของจุดซุ่ม บริเวณนั้นเป็นเนินดินและมีหินภูเขาอีกทั้งต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นอยู่อย่างมากมายซึ่งเหมาะอย่างยิ่งในการซุ่มสังหารข้าศึกจากเทือกเขาตะนาวศรี ดวงตะวันในวันนั้นต่ำคล้อยลงเรื่อยๆ ผมมีอาการตื่นเต้นขึ้นมาอีกครั้งอาจจะด้วยความกลัวหรือมันเป็นสัญชาตญาณผมก็เดาจิตใจของตนเองไม่ออกเหงื่อการจากใบหน้าไหลผุดออกมาพอๆน้ำประปาแตก ในชีวิตของผมไม่เคยทำบาปทำกรรมมาก่อนแล้วจู่ๆผมต้องมาเป็นมือสังหาร ชีวิตของผมทำไมต้องมาเป็นนักฆ่า ตั้งแต่ยังเด็ก แต่ในเมื่อโชคชะตาฟ้าลิขิตอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ผมจัดแจงถอดซองบรรจุลูกกระสุนปืนออกมาสำรวจตรวจตาอีกครั้ง จากนั้น ก็ยัดซองลูกกระสุนปืนคืนเข้ากับตัวปืนเหมือนเดิมกระชากคันลังลูกเลื่อนนำกระสุนปืนเข้ารังเพลิงพร้อมกับปิดปุ่มห้ามไกปืนเพื่อป้องกันปืนลั่น แล้วรอเวลาที่พวกข้าศึกจะผ่านเข้ามาในพื้นที่สังหาร ผมและพรรคพวกเพื่อนพ้อง คาดว่าในคืนนี้ยังไงเสียไอ้พวกข้าศึกมันต้องลงมาขนเสบียงอาหารเป็นแน่เพราะการข่าวที่พวกเราได้รับมาเมื่อเช้าไม่น่าที่จะมีอะไรผิดพลาดเหมือนข่าวก่อน แต่ความคิดของผม คิดผิดถนัด เพราะดวงตะวันยังไม่ทันที่จะลับลงไปจากหลังเขา พวกเราฐานพรานได้ยินเสียงฝีเท้าของมนุษย์จำนวนมาก ย่ำเท้าลงมาตามเส้นทางที่เป็นป่ารกทึบ นอกจากเสียงฝีเท้าของพวกมันที่ย่ำเท้าลงมาบนเส้นทางแล้ว พวกมันยังส่งเสียงพูดคุยกันชนิดไม่เกรงใจใคร มันพูดคุยกันเหมือนกับว่าป่าบริเวณนั้น เป็นของผู้บังเกิดเกล้าของพวกมัน มันไม่มีการที่หวาดระแวงภัยแม้แต่น้อย พวกมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่า มัจจุราชดำจากปักธงชัย กำลังรอพวกมันอยู่ ป๊อกป๊อกป๊อก พี่แดงเคาะผ่านท้ายปืนเบาๆเพื่อให้พวกเราเตรียมพร้อม ผมขยับปืนในมือพร้อมทั้งสอดสายสายตา มองไปตามเส้นทางที่คาดว่าข้าศึกจะลงมา แต่มองจนปวดลูกตาก็ยังไม่พบแม้เงาของพวกข้าศึก พวกมันทำอะไรอยู่วะ ฐานพรานนครบ้านสูงเนินกระซิบเบาๆเพราะมีแต่เสียงของพวกข้าศึกแต่ไม่เห็นตัวตนโผล่ออกมาจากแนวป่าสักที สงสัยพวกมันกำลังนั่งพักเหนื่อยละมั้ง สง่าบ้านลาด หลุดคำพูดออกมาลอยๆ ผมเห็นด้วยกับสง่าที่บอกว่าข้าศึกกำลังนั่งพักเหนื่อยเพื่อถ่วงเวลาให้มืดค่ำแล้วพวกมันจึงจะเดินทางต่อ พวกผู้ก่อการร้ายหรือกองกำลังเถื่อนที่อาศัยอยู่ตามป่าเขา มักเดินทางในเวลากลางคืนเพื่อป้องกันการถูกซุ่มโจมตี และหลีกเลี่ยงจากสายตาของชาวบ้านที่อาจพบเห็น ในระหว่างการเดินทาง พวกกองกำลังเถื่อนเหล่านี้มันไม่กลัวหลงทาง มันไม่กลัวความมืด ป่าเป็นบ้านของพวกมัน เวลาพวกมันเคลื่อนที่ไปทางใดมันรวดเร็วดุจปีศาจ สาเหตุที่พวกกองกำลังเหล่านั้นมักเดินทางในยามค่ำคืนหรือยามวิกาลก็เพราะว่า มีความปลอดภัยสูงฉะนั้นพวกปีศาจร้ายกลุ่มนี้ จึงนั่งพักถ่วงเวลาให้มืดค่ำ แล้วพวกมันจึงจะเดินทางลงสู่ด้านล่างของภูเขา เพื่อไปรับเสบียงอาหารจากชาวบ้านที่หลงผิด และพวกนายทุนผู้มีอิทธิพลที่เห็นแก่ได้ พวกเรารอคอยการปรากฏตัวของพวกวายร้ายจากเทือกเขาตะนาวศรีด้วยใจระทึก ดวงตะวันก็คล้อยต่ำลงทุกขณะ ผมคาดว่าอีกไม่เกิน1 ชั่วโมงคงไม่เหลือแสงตะวันให้พวกเราได้เห็น ความมืดคงมาเยือน ข้าศึกคงออกเดินทางเพื่อลงมาให้พวกเราสังหารในตอนนั้น แต่การคาดการณ์ของพวกเราตั้งแต่ต้นก็ผิดอีก ความมืดยังไม่ทันมาเยือนตามที่ผมคิด ทันใดนั้น สายตาของผมและพรรคพวกเพื่อนพ้องได้มองเห็นร่างของข้าศึกคนแรก ก้าวหลุดออกมาจากมุมโค้งของเส้นทางที่เป็นป่าหนาทึบ มันเดินอ้อยอิงเหมือนเดินเที่ยวในห้าง อาวุธปืน M16 สะพายไว้ที่ไหล่ด้านขวา มันก้มหน้าก้มตาเดินไม่มีอาการหวาดระแวงแม้แต่น้อย ผมสังเกตเห็นว่าอาวุธปืนที่มันสะพายมานั้นลำกล้องปลายปืนลากมากับพื้นดินตลอดเวลา และอึดใจต่อมาผมมองเห็นพวกวายร้ายอีก14คนเดินตามหลังไอ้คนแรกออกมาจากมุมโค้งของเส้นทาง ทุกคนมีอาวุธสงครามครบมือ แต่พวกมันนำปืนสะพายไว้ที่บ่าไหล่ทุกคน ประมาทจริงนะพวกมึง ผมนึกในใจ พวกมันเคลื่อนที่เดินเข้ามาจนใกล้พวกเรา ใกล้จนผมเริ่มมองเห็นรูปร่างของพวกวายร้ายได้ชัดเจน และผมก็พบว่าวายร้ายจากเทือกเขาสูงทุกคนเป็นเด็กอายุราว 13 ถึง 14 ปี อายุมากสุดของวายร้ายกลุ่มนี้ ไม่น่าจะเกิน 15 ขวบ ตายห่าไอ้เวรเอ้ยเด็กทางนั้นนี่ว่า นครบ้านสูงเนินหลุดน้ำเสียงที่ค่อนข้างจะผิดหวังออกมา เอาไงดีวะ สง่าบ้านลาดเริ่มออกอาการไม่แน่ใจ เพราะรู้อยู่เต็มอกว่า ไอ้พวกข้าศึกจากเทือกเขาตะนาวศรีมันเป็นเด็กเล็กที่ยังไม่สมควรตาย100 เมตรสุดท้ายก่อนที่ข้าศึกตัวน้อยเทือกเขาสูงจะหลุดเข้ามาในพื้นที่สังหาร มีเสียงดังสวบสาบมาจากทางด้านหลังของผม พวกเรา ยกเลิกคำสั่งข้า เป็นน้ำเสียงของพี่แดงหรือทหารพรานสำริดแดงเจริญหัวหน้าชุดซุ่มสังหารนั่นเอง แล้วพี่แดงจะให้พวกเราทำอย่างไรครับ ผมย้อนถามทันที จับเป็น พี่แดงพูดออกมาสั้นๆห้วนๆ พร้อมกับสั่งการให้สง่าบ้านลาดเตรียมพร้อมอยู่หลังโขดหิน ส่วนผมกับนครบ้านสูงเนินให้เข้าจู่โจมจับเป็นข้าศึกตัวน้อย พร้อมกับพรรคพวกที่อยู่ส่วนกลางและปีกขวา แต่ให้ทิ้งท่ายาง และทหารพรานชัยบ้านโป่งเป็นหน่วยระวังป้องกันหลัง ถ้าแผนการจับเป็นในครั้งนี้พลาดเอ็งไอ้ชัยและไอ้ทิ้ง เอ็งสองคนจัดการสังหารพวกนั้นอย่าให้พลาดโดนพวกเดียวกันล่ะ ได้ครับพี่ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงเราสองคนทำได้แน่ ทิ้งท่ายางและชัยบ้านโป่งสองฐานพรานเดนตายรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะเพราะมันทั้งสองเป็นมือสังหารประจำกองร้อยอยู่แล้ว จากสาเหตุนี้เองพี่แดงจึงไว้วางใจให้มันทั้งสองทำหน้าที่เตรียมพร้อมเป็นมือสังหาร เมื่อทุกอย่างลงตัวพวกเราชุดจู่โจมจะเป็นข้าศึกเตรียมพร้อมนิ่งเงียบอยู่กับที่เพื่อรอเวลาที่มัจจุราชตัวน้อยเดินเข้ามา ในระยะที่จะจู่โจมจับเป็นได้ ข้าศึกซึ่งอยู่ในวัยละอ่อนก้าวเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆและเชื่องช้าตามเส้นทางบังคับที่พวกเรากำหนดให้เป็นจุดจับเป็น ไอ้หนูจอมไวร้ายคนแรกก้าวเข้ามาในจุดที่พวกเราต้องการจับเป็น มันไม่มีโอกาสได้รู้เลยว่ามันกำลังจะเป็นเฉลยศึกของฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย แต่ทันใดนั้นเองมันมีอาการหยุดชะงักมือทั้งสองของมันบรรจงปลดอาวุธปืนออกจากไหล่ ผมรู้สึกใจหายวาบ คิดว่ามันอาจจะเห็นพวกเราจึงปลดปืนออกมาจากไหล่เพื่อยิงถล่มพวกเรา แต่ผมคิดผิดถนัดอีกเป็นครั้งที่สาม แทนที่มันจะยิงพวกเรา มันกลับนำปืนไปวางพิงไว้ที่ต้นประดู่แล้วบรรจงรูดซิปกางเกงนำเจ้าโลกออกมาอวด จากกริยาท่าทางของมันพวกเรารู้ได้ในทันทีว่าข้าศึกตัวน้อยกำลังฉี่ส่วนในพวกที่ติดตามมาข้างหลังส่งเสียงหัวเราะดังลั่นป่าที่เห็นเพื่อนเดินล้าจนฉี่แตกเยี่ยวไหลนับว่าเป็นโชคดีของพวกเราจริงๆ ที่มันรวมตัวกันได้โดยที่ไม่คาดฝันมาก่อน พี่แดงส่งสัญญาณบอกพวกเราด้วยการพยักหน้าพวกเราชุดจู่โจมจับเป็นทั้งหมดลุกพรวดออกจากที่ซุ่มทันที หยุดพวกมึงยกมือขึ้นพี่แดงมัจจุราชดำจากปักธงชัยทะยานออกจากแนวป่าขู่ตะคอกบอกให้ข้าศึกตัวน้อยยกมือขึ้น โอ้ ไวไลตัวเล็กมีอาการชะงักตกตะลึงพวกมันพยายามสลัดปืนออกจากไหล่เพื่อต่อสู้แต่พวกมันช้าไปเพียงเสี้ยววินาทีเพราะลำกล้องอาวุธปืนอาก้าไม่ต่ำกว่า10กระบอกจ่ออยู่ที่ศีรษะของทหารเด็ก พวกมึงขยับเพียงนิดเดียวหัวมึงเละแน่ นครบ้านสูงเนินตะคอกออกมาด้วยน้ำเสียงที่พร้อมจะสังหารคน ผมสังเกตดูใบหน้าท่าทางของนักรบดำแต่ละคน มันผิดแผกแตกต่างไปจากเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ผมรู้ว่า นักรบชุดดำทุกคนพร้อมที่จะสังหารนักรบเด็กทันทีถ้าพวกมันขัดขืนคำสั่งของพวกเรา เหินเว้ยเก็บอาวุธของพวกมัน พี่แดงตะโกนสั่งด้วยน้ำเสียงที่ดุดัน ไอ้เหิน หรืออาสาสมัครทหารพรานเหินหนองหงมือสังหารจากเมืองบุรีรัมย์เคลื่อนตัวเข้าหาข้าศึก ดวงตาทั้งสองข้างของมันจับจ้องอยู่ที่ข้าศึกเด็กอย่างไม่กระพริบตา มือขวาของมันจับอยู่ที่ด้ามปืนอาก้า ส่วนนิ้วชี้ขวาอยู่ในโก่งไกปืนลักษณะพร้อมยิงถ้าผู้ใดขัดขืน ไอ้เหินใช้มือด้านซ้ายดึงอาวุธปืนออกจากมือของนักรบเด็กจากยอดดอยทีละคนทีละคน พวกเราทั้งหมดก็ปฏิบัติเช่นเดียวกับไอ้เหิน อึดใจต่อมาอาวุธปืนของข้าศึกก็โดนพวกเรายึดไว้เป็นที่เรียบร้อย พวกมึงไปรวมตัวกันทางด้านโน้น พี่แดงขู่ตะคอกบอกให้พวกมันไปรวมตัวกันที่ใต้ต้นไม้ใหญ่แต่พวกข้าศึกตัวน้อยฟังแล้วไม่เข้าใจจึงยืนนิ่งกลิ้งลูกตาไปมาเพราะสงสัย โครม รองเท้าเบอร์8ของหัวหน้าชุดซุ่มสังหารยันโคมเข้าที่ยอดอกของหัวหน้านักรบเด็กมันหงายท้องล้มลงไม่เป็นท่า กูบอกให้พวกมึงไปรวมตัวกันที่ด้านโน้น พวกมึงหูแตกหรือไงวะ พี่แดงตะคอกออกมา จริงๆแล้ว หูพวกข้าศึกตัวน้อยไม่แตกหรอกครับแต่พวกมันฟังไม่รู้เรื่องเพราะพวกมันเป็นทหารกะเหรี่ยงพูดไทยไม่ได้ฟังภาษาไทยไม่ชัด และพี่แดงแกก็คงลืมไปว่าป่าผืนใหญ่แห่งนี้มีผู้คนผู้ร้ายหลายเผ่าพันธุ์อาศัยอยู่ ปราบปรามคอมมิวนิสต์จนเคยชินพอมาพบเจอกะเหรี่ยงดงลูกพี่ของผมจึงออกอาการงงแต่จากอาการงงและหลงไปใช้เท้า กลับได้ผลเกินคาดเพราะพวกข้าศึกตัวน้อยขยับไปรวมตัวกันตามที่พี่แดงบอกทันที นนท์เว้ยมัดพวกมันติดกันให้หมดทุกคน ครับพี่ ผมตอบรับคำสั่งของหัวหน้าชุดเดนตายจัดแจงปลดเชือกออกจากบาไหลมัดมือของพวกเฉลยเด็กในลักษณะไขว้ไปทางด้านหลังจนครบทุกคน เวลาออกสนามรบพวกเราทหารพรานจะมีเชือกประจำกายคนละหนึ่งเส้น จุดประสงค์คือ เอาไว้ใช้ในคราวจำเป็นเช่นใช้ในการโรยตัวไต่หน้าผาเพื่อเข้าโจมตีข้าศึก การต่อสู้ในป่าของพวกเราทหารพรานนั้นมันไม่ง่ายเหมือนการรบในเมืองการรบในเมืองนั้นหมูมากๆเดินไปเจอกันก็ควักปืนออกมายิงกันพอตายแล้วก็แยกกันเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยเก็บศพ ส่วนพวกเราทหารพรานต้องเดินบุกป่าฝ่าดงใช้เวลาแรมเดือนในการค้นหารังของผู้ก่อการร้ายว่าซุ่มซ่อนอยู่ที่ใด เมื่อพบเจอเกิดการปะทะห้ำหั่นกัน มีกำลังพลทหารบาดเจ็บล้มตายพวกเราต้องหามออกมาเอง ไม่มีเทวดาหน้าไหนเข้าไปช่วยเหลือหรอกครับตนจึงเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้น สรุปแผนการจับเป็นข้าศึกของพวกเราในคราวนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ไม่มีกำลังพลทหารพรานได้รับบาดเจ็บและล้มตายแม้เพียงนายเดียว หลังจากจับพวกข้าศึกมัดเรียบร้อยแล้วพวกเราจึงควบคุมตัวมัจจุราชเหล่านั้นลงไปที่ฐานปฏิบัติการบ้านด่านสิงขอนเพื่อรีดหาข่าวความเคลื่อนไหวของข้าศึก จากการสอบถามพวกมนุษย์ตัวน้อยเหล่านั้น พวกเขาได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี หลังจากที่เสร็จสิ้นจากการสอบสวนทวนความ พวกเราได้รับคำสั่ง ให้นำมัจจุราชตัวน้อยจากเทือกเขาสูงไปปล่อยในป่าลึก เขตแดนไทยพม่า เพื่อให้พวกมันเดินทางกลับฐานปฏิบัติการซึ่งอยู่บนเทือกเขาสูง ที่สำคัญ พวกเราได้คืนอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ยึดมาได้ คืนให้กับทหารกะเหรี่ยงตัวน้อยจนครบทุกคน ผมไม่เข้าใจหรอกครับว่าทำไมจึงต้องคืน คืนแล้วประเทศไทยได้อะไรเป็นสิ่งตอบแทน ผมรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่หาคำตอบให้กับท่านผู้ฟังไม่ได้ เพราะผมนั้นเป็นเพียงอาสาสมัครทหารพรานตัวเล็กๆ เป็นเพียงนักรบประชาชนที่จนๆ ไม่มียศตำแหน่งใหญ่โต ผมเคยคิดหลายครั้งหลายคราที่จะนำเรื่องราวออกมาตีแผ่ในลักษณะของวรรณกรรม แต่ผมทำไม่เคยสำเร็จแม้เพียงครั้งเดียว เพราะว่าผมไม่กล้านั่นเอง เรื่องราวเหตุการณ์บนเทือกเขาตะนาวศรียังไม่จบนะครับ ผมยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวและเหตุการณ์ให้ท่านผู้ฟังได้ติดตาม แต่คลิปเสียงนี้ได้จบลงแล้ว ฟังแล้วถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยขอบคุณครับ